โหลสวัสดีครับ เพื่อนพี่ที่เข้ามาถึงแล้วสามารถส่งข้อความมาทักทายกันได้นะครับ โอเค สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน วันนี้เนาะกลับมาเป็นไลฟ์แบบปกตินะ พอดีว่าช่วงช่วง สองสามไลฟ์ก่อนนะครับ ผมผมติดธุระเนาะก็เลยไม่ไม่สะดวกที่จะไลฟ์ตอน เวลาที่เรามีนัดกันนะ ผมก็เลยอัดแล้วก็ทำเป็น premiere ไว้นะครับ ไม่ทราบว่าชอบหรือเปล่าครับ ถ้าชอบเนี่ยบอกผมได้นะ เพราะว่ามันก็เป็นการเขาเรียกนะ ผมก็จะได้สามารถ เขาเรียกนะ ปรับแต่งนะไลฟ์ให้มันเข้ากับเพื่อนๆพี่ๆได้ได้ได้มากขึ้นด้วยนะครับ และเป็นการสะดวกด้วยไม่ใช่อะไรเนาะเพราะไม่บางบางครั้งเนี่ย ตอนนี้ผมมาเล่นตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนาะช่วงระยะเวลาประมาณนี้มันก็คือช่วงตลาดที่เขาใกล้ๆจะเปิดเนาะถ้าทำเป็น premiere ได้เนี่ยมันก็เป็นการสะดวกทั้งกับผมและก็เพื่อนๆพี่ด้วยนะ สามารถมาดูกันได้ตาม เวลาที่ตัวเอง เขาเรียกนะ เวลาที่ตัวเองสะดวกแล้วมีอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เหมือนเดิมเนาะหรือว่านักลงทุนท่านไหนนะครับที่อยู่ในในอยู่ในคอร์สเนี่ยก็สามารถ นำประเด็นที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยมาถามผมได้เหมือนเดิมนะผมก็จะเอาไปตอบให้เหมือนเดิมนะครับ โอเค สัปดาห์นี้นะครับตัวเอ่อ subject company นะจะเป็น ETRN นะ Equitrans Midstream Corporation นะครับ ตัวนี้จะเป็นหุ้นในตลาดฝั่งของสหรัฐอเมริกานะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไว้ในไลฟ์ก่อนๆนู้นนะว่าตอนนี้ผมไปเล่นหุ้นสหรัฐแล้วนะ แล้ววันนี้ผมก็จะเอาตัวอย่างหุ้นที่ผมได้มีเล่นจริงในตลาดนะครับ เอามา วิเคราะห์ให้ดูแบบคร่าวๆว่าเนี่ยทฤษฎี Wyckoff นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในหลักทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ประเทศอะไรก็แล้วแต่เนาะเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อทำกำไรได้เสมอนะมันไม่ได้จำกัดนะครับว่า เขาเรียกนะ ไม่จำกัดว่าต้องเป็นหุ้นเท่านั้น เป็น forex เท่านั้น เป็น option เป็น futures เท่านั้น มันไม่ได้จำกัดแบบนั้นเนาะ วันนี้ผมก็เลยจะเอาตัวหนึ่งที่ผมเล่นจริงอะมา วิเคราะห์ให้ดู เพราะว่าตัวนี้ผมก็มีเข้าลงทุนตรงนี้เนาะ เข้าลงทุนตรงเขียวๆเนี่ย แล้วราคามันก็เคลื่อนที่ขึ้นไปนะ เดี๋ยวผมก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับว่า เอ่อ เนี่ย ผมวิเคราะห์ยังไงถึงเข้าลงทุนตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมมาดูกันนะ โอเค ถ้างั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ เหมือนเดิมนะครับ เวลาเราจะวิเคราะห์อะไรก็แล้วแต่เนาะ สิ่งแรกเลยนะครับ ที่ผมอยากจะเน้นย้ำให้นักลงทุนทุกท่านนะครับ ดูก่อน ก็คือการวิเคราะห์ อะไรครับ จำได้ไหม การวิเคราะห์ market cycle ครับ เดี๋ยวดูวัฏจักรตลาดโดยรวมเนาะ ให้เราซูมออกมาครับ อย่าดูแค่นี้นะ สมมุติถ้าตรงนี้เป็นปัจจุบันนะครับ อย่าดูแค่นี้นะ ไม่ work นะครับ เพราะว่าเราไม่เห็นเลยนะว่าราคาเคลื่อนที่เป็นแบบไหน มาจากจุดไหน และกำลังจะไปที่จุดไหน อันนี้ เป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับ การวิเคราะห์ตามทฤษฎี Wyckoff ที่ดีผมจะแนะนำเนาะให้เราซูมออกมาประมาณนี้ ประมาณสองปี ประมาณปีครึ่งเนาะ จะได้เห็นภาพรวมแบบประมาณเนี้ย อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างยาวนะ แต่ตัวนี้เห็นไหมถ้าเราซูถ้าเรามองแค่นี้นะครับ เราจะเห็นแค่ว่าเฮ้ยมันขึ้นมา แล้วตรงนี้ก็อะไรไม่รู้ ถ้ามองแค่นี้นะ บางครั้งนะครับ เราอาจจะนึกว่าตรงเนี้ยเห็นว่าเป็นอะไรครับ เป็น downtrend เนาะ เป็น mark down แต่ในความเป็นจริงนะ ถ้าเรามองให้มันกว้างพอนะครับ เนี่ยเราจะเห็นนะว่า ตรงนี้มันไม่ใช่ mark down นะ ตรงนี้ทั้งโซนเนี่ยมันเป็น accumulation นะครับ เนี่ยผมวาดให้ดู และไอ้ mark down จริงๆของหุ้นตัวเนี้ยของ ETRN อ่ะ มันคือตรงนี้เนาะ เห็นไหม เดี๋ยวผม ขยับมาตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยเดี๋ยวผม พิมพ์ให้ดู mark down เป็นสี อ่า เห็นไหมเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตั้งแต่หุ้นตัวนี้เข้า ไอ พี โอ ในตลาดเนาะ เราจะเห็นว่าเขาทำกรอบกรอบแรกตรงนี้เนาะ เนี่ย หลังจากนั้นทำไมครับ ทำอะไร ทำ lower high lower low ลงมาตลอดเลยนะ เห็นป่ะ lower high นะครับ lower low เนี่ย lower high lower low เนี่ย เห็นไหมครับ lower high ลงมาตรงนี้เนาะ แล้วเนี่ย lower low ลงมาตลอดทางเนาะ ถ้าเราดูไม่ดีเราอาจจะวิเคราะห์ผิดได้ดังนั้น ผมจะแนะนำนะครับให้เราซูมออกมาไอ้เขาเรียกซูมเอาออกมาไกลๆ เพื่อดูว่าราคาหุ้นมันเป็นยังไงบ้าง และเนี่ยถ้าเรามองดีๆนะครับ ถ้ามองอย่างเงี้ยอาจจะมองแล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆนะมันยาวผิดปกติ เดี๋ยวผมจะลองไปกราฟ week ให้ดู มองอย่างเงี้ย เราเริ่มคุ้นๆเหมือนที่ผมเคยวิเคราะห์ Wyckoff ตอนตลาดไทยไหมครับ คุ้นๆไหมทำไมครับ Selling Climax ถูกไหม กระแทกหนึ่งครั้งหยุดถูกป่ะ ตลาดทำไมครับอ่าสร้างกรอบ ถูกไหมแล้วทำไม มีการเก็บของ มีการเก็บของ แล้วนี่อะไรครับ เห็นตรงนี้ไหมเดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวผมวาดอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมใช้นี่ดีกว่า จะได้ชัดๆนะ ไม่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 เบี้ยว เห็นกรอบไหมแล้วนี่อะไรเห็นไหมครับ ตรงเนี้ย สปริงนะครับ shakeout ปุ๊บ แล้วดึงกลับเห็นปะดึงปุ๊บ พุ่งดึงกลับขึ้นมาทันที ปริมาณซื้อขายวิ่งกลับมาเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่านะว่า ตัวเนี้ยทำกรอบสะสมที่ใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลยนะ แล้วทำไมครับ แล้วมันมาสอดคล้องกับการเคลื่อนที่ขึ้นในอะไรครับอ่าใน time frame day เป็นตลาดขาขึ้นแล้วใน time frame day เนาะเดี๋ยวผมกลับมาที่เดิม คราวนี้พอเรารู้แล้วเนี่ยว่า time frame ใหญ่ทำไมครับ ตรงเนี้ยทั้งทั้งทั้งกองเนี่ยครับ นักลงทุนเห็นแล้วว่าตรงเนี้ยมันเป็น accumulation ถูกไหม มีการทำสปริงบริเวณโซนนี้แล้ว แล้วตลาดดีดกลับขึ้นมาอย่างรุนแรง แปลว่าหลังจากเนี้ย ถ้ามันเป็นไปตามทฤษฎี Wyckoff เหมือนที่เราเรียนกันเนาะ มันจะเข้าสู่อะไรครับ นี่เลย มันจะเข้าสู่ตลาด mark up ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไป หน้าที่ของเราครับคือรอให้ตลาดเปลี่ยนแปลงเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้นระยะยาว และหาจังหวะเข้าซื้อเพื่อทำกำไรในแนวโน้มขาขึ้นเนาะพอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเราก็อาทำไมครับเราก็มานั่งดูแล้ว มันเป็นแนวโน้มขาขึ้นระยะยาวได้ยังไง อย่างที่ผมบอก ตอนช่วงไลฟ์ก่อนๆนะว่า ให้เราครับเอาเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยนะเนี่ยเส้นเนี้ย อี เอ็ม เอ สองร้อย กด add เข้ามานะ แล้วหลังจากนั้นถ้าราคายืนเหนือเส้น สองร้อย วัน แล้วเริ่มเคลื่อนที่ขึ้นได้อย่างชัดเจนเนี่ยอันเนี้ยอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นและแน่นอนเข้า mark up ตามทฤษฎี Wyckoff แล้ว คราวนี้ครับ เดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อนลบตรงนี้ลบตรงนี้ ผมอยากจะ point out อย่างหนึ่งว่า ถ้าเราเข้าใจพฤติกรรมราคาจริง ๆ เราเห็นลักษณะการ gap ขึ้นแบบนี้ ราคาวิ่งขึ้นจากตรงนี้นะ เห็นไหมประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ สี่จุดเจ็ด บาทเนาะแล้ว gap พุ่งขึ้นไปอยู่ตรงไหนครับ เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยเก้าบาท ประมาณเกือบประมาณ เก้า ดอลลาร์ ประมาณ สิบ เนี่ย เก้าจุดแปด ดอลลาร์ วิ่งขึ้นมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทำไมครับ ราคาไม่ย่อลงนะ ประหลาดไหมครับ ลองจินตนานะครับนักลงทุนทุกท่าน ถ้าเราถือหุ้นอยู่เนาะ เราถือหุ้นอยู่ ตอนแรกผมลงทุนไป สิบ ล้านดอลลาร์ แค่ไม่กี่วันนะ แค่ไม่กี่วัน ผมเน้นย้ำตรงนี้นะ จากตรงนี้ถึงตรงเนี้ย มันแค่ประมาณเท่าไหร่ครับ สี่สิบ วันเท่านั้นเอง ตอนแรกลงทุนไป สิบ ล้าน ตอนนี้มีเงิน ยี่สิบ ล้าน ไม่อยากขายแล้วครับ ถูกปะใครๆก็อยากขาย แต่ทำไมเขาไม่ขายออกมาจนราคามันไหลกลับลงมา ถูกไหมถ้ามีแรงขายจริงๆ ราคามันต้องซึมลงเนาะแต่อันนี้ไม่ครับ มีการยืนรักษาราคากรอบแบบนี้ รับทุกราคา เพื่อเคลื่อนที่ขึ้นต่อ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยนะที่ถ้าเราลงทุนไปเยอะนะครับ เราจะเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมแบบนี้ได้ ราคาวิ่งขึ้นไปเยอะมากแต่ไม่ดึงกลับเลยแปลว่าทำไมครับ คนที่เขาซื้อของมาเขารู้ไงครับว่าเฮ้ยเนี่ย มันจะไปได้อีกจาก สิบ ล้านเป็น ยี่สิบ ล้านนะมันยังน้อยไป มันไปได้ไกลกว่านี้ มันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเนี่ยพอเราดูแค่นี้เราจะพอเดาๆได้นะว่า ราคามันจะไปได้ไกลกว่านี้เห็นไหมถ้าขายตรงนี้ก็ขายหมูถูกไหมครับ ขายตรงนี้ได้มาสิบล้านเหรียญ อ่า เราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็มาเริ่มดูแล้ว ถ้าเราเห็นนะเราจะเริ่มรู้สึกได้นะครับว่าพฤติกรรมราคามันเป็นเหมือนที่ผมเคยเล่าตอนแนวโน้มขาขึ้นใน Wyckoff ป่ะ ตอนราคาวิ่งขึ้นพุ่งกระฉูดถูกไหมครับ volume เข้า แล้วพอราคา subside ไปข้างๆทำไมครับอ่าเห็นไหม ราคามันทำไมครับ มัน chop ลง chop ลง chop ลง chop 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 คือเหมือนมันเคลื่อนที่เหมือนคนแก่ใกล้ตายลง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 เหมือนไม่มีคนขาย แล้วทำไมครับอ่า volume มันแห้งลง เห็นแค่เนี้ยเราก็ต้องคอยหาจังหวะในการเข้าซื้อแล้วเนาะผมอะไม่ชอบเข้าซื้อด้านล่างนะผมชอบเข้าซื้อด้านบนเหมือนในไลฟ์ก่อนๆนะ ที่ผมเคยอธิบายในเรื่องของ why buy new high นะ ผมมาซื้อตรงนี้เลยครับ เพราะว่าอะไรครับ กรอบแรกที่เขาทำการย่อยแรงขายจากทางซ้ายเนี่ย ยังจำได้นะผมมีเคยมีพูดถึงเรื่องการย่อยของทางซ้ายเนาะเนี่ยเห็นป่ะถ้าเรามองไปทางนี้เห็นไหมครับ มองไปทางนี้เนาะเราจะเห็นเนี่ย ก้อนทั้งก้อนตรงเนี้ยมีคนติดดอยอยู่เยอะเนาะเวลาหุ้นมันกลับขึ้นมาอย่างเงี้ยครับมันจะมีคนขายเยอะแล้วเป็นเรื่องปกติ มันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมหุ้นมันพุ่งขึ้นมาแล้วมันถึงชะงักบริเวณนี้นะ มันไม่ใช่ว่าแบบเป็นแบบ magical thing แบบอยู่ดีๆมันมาหยุดตรงนี้พอดีมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นเรื่องของเหตุและผล demand supply ตามทฤษฎี Wyckoff ทั้งหมดเลยเนาะมันมีเหตุผลว่าทำไมราคามันถึงขึ้น แล้วมาหยุดตรงนี้ออกข้างแล้วค่อยขึ้นต่อ ผมอะรอราคามันย่อยตรงนี้เสร็จขึ้นมาเห็นไหมมันย่อยอีกครั้งหนึ่งเห็นป่ะตรงเนี้ย เห็นไหมครับ เนี่ยแล้วหลังจากย่อยเสร็จเนาะ ย่อยเสร็จเราจะเห็นพฤติกรรมการย่อยราคาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะย่อยเดี๋ยวผมจะวาดให้ดู หนึ่งครั้งเห็นไหม อันนี้อีก หนึ่งครั้งเห็นปะยกขึ้นมาย่อยเราจะเห็นพฤติกรรมได้นะครับทำไม มันเป็นพฤติกรรมของการที่ ราคาย่อ volume ย่อ ราคาขึ้น volume ขึ้นเห็นปะ เหมือนกันเป๊ะแล้วทำไมครับแล้วพอ เนี่ยแล้วพอมัน breakout ออกไป volume มันกลับมาเห็นไหมมันปุ้มแล้วมันก็วิ่งขึ้นไปเลย เนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ demand supply ได้ดีนะเราจะสามารถจับจังหวะการเข้าทำกำไรในลักษณะนี้ได้เนาะส่วนตัวผมมาผมเข้าลงทุนตรงนี้นะ ซึ่งถ้างงว่าทำไมถึงเข้าตรงนี้นะครับ ไม่เข้าที่อื่น ก็เพราะว่าจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่เราค่อนข้างมั่นใจได้แล้วว่า แรงขายทั้งหมดอ่ะมันถูกดูดซับไปแล้วเนะหรือว่าทางภาษา Wyckoff เนี่ยเขาจะเรียกเอ่อ supply absorption นะสำหรับนักลงทุนที่อยู่ในคอร์สเนี่ยสามารถไปดูบทนี้ได้เลยนะครับ อยู่ตอนช่วงค่อนข้างจะท้ายๆนะ ซึ่งผมมามียัดเป็น tips and tricks ให้อีกนะครับว่า ดูยังไงนะว่ามันย่อยหมดแล้วหรือยังนะ ถ้ามันย่อยหมดแล้วจริงพฤติกรรมหลังจากนี้จะเป็นพฤติกรรมขาขึ้นอย่างแท้จริงนะ คือทำไมครับ ราคาจะเข้าทำลักษณะ แบบนี้เห็นไหม higher high higher low แล้วเคลื่อนที่ขึ้นออกไปเลยเนาะจะไม่มามาชะงักชะงักให้เราเห็นแล้วนะ มันจะวิ่งขึ้นที่ขึ้นไปเลยเนาะเนี่ยผมเข้าลงทุนตรงนี้นะ เพราะว่า จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของแนวโน้มขาขึ้น เข้าลงทุนในจังหวะนี้ดีที่สุดเข้าแล้วทำไมครับ อ่าเราก็ไปขายเนี่ยส่วนตัวผมอ่ะผมเริ่มขายทำกำไร ตรงนี้เห็นไหมมันจะเริ่มมันจะเริ่มเห็นการเขย่าเนี่ยเปลี่ยนแนวโน้มเปลี่ยนเห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผมขายทำกำไรทิ้ง เพราะว่าทำไมครับในความเป็นจริงในหุ้นส่วนใหญ่แล้วมันจะเคลื่อนที่ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยเนาะ อันนี้เป็นอย่างที่เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมต้องการจะเน้นย้ำนะครับว่าเราต้อง define define กลยุทธ์ define ลักษณะการเทรดของตัวเองให้ดีเนาะไม่ใช่ว่าเราเห็นว่ามันขึ้นที่ขึ้นไปต่อแล้วหลังจากนั้นเราก็เฮ้ยไม่ขายไม่ขายไม่ขาย เพราะว่าลักษณะการเทรดที่ผมบอกเป็น swing trade อ่ะ มันหลุดแนวโน้มก็ต้องขายนะ ต่อให้มันเขย่าแล้วมันขึ้นต่ออันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับ มันเป็นคนละเรื่องกันนะ สมมติเดี๋ยวผมจะเปิดไปให้ดูหุ้นอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ผมก็เคยเอามาวิเคราะห์ให้ดูเหมือนกัน เห็นไหม ถ้ามันหลุดขายก็ขายนะครับ ไม่ต้องสนใจว่ามันจะเป็นยังไงต่อ มันจะมีหุ้นที่ เออเดี๋ยวก่อนนะ มันจะมีหุ้นที่เคลื่อนที่ขึ้นโดยที่ไม่หลุดแนวโน้มอยู่แล้วนะเป็นเรื่องปกติ ถ้าเราเจอหุ้นแบบนั้นเมื่อไหร่เราก็จะได้กำไรคำโตนะ แต่ถ้ามัน เนี่ยเห็นไหมไม่หลุดเห็นไหมครับ ไม่หลุด ไม่หลุด เนี่ยแล้วพอมันหลุดอย่างนี้ เราค่อยขายทิ้ง มันจะมีหุ้นที่ทั้งเป็นไปตามระบบและไม่เป็นไปตามระบบเนาะ เราก็ ต้องหาระบบที่เราถูกจริตด้วยเท่านั้นเองนะครับ อย่าไปคิดเสียดายอะไรมากนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว การเทรดนะครับ มันเป็นเรื่องของการทำซ้ำซะมากกว่านะ มันไม่ใช่ว่าเราเข้าถูกตัวแล้วมันต้องกินให้มันเต็ม ถามว่ากินเต็มที่มันดีไหมมันดีนะครับ แต่ ต้องอย่าลืม big picture หรือภาพใหญ่ว่าเนี่ยเวลาเราเล่นนะครับ มันเป็นเรื่องของการทำซ้ำ ถ้าเราทำซ้ำแล้วหาเงินแบบนี้ได้เรื่อยๆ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  มันไม่จำเป็นที่เราต้องกินให้มันเต็มแบบจนสุด ปลายจริงๆ เพราะบางครั้งอะครับ หุ้นแบบนั้นมันมีไหมมันมี แต่มันอาจจะเป็นกรณียกเว้นเพียงไม่ไม่กี่กรณี แล้วถ้าเราไปแก้ระบบเพื่อให้ เพื่อให้มันเป็นไปตามกรณีที่มันน้อยๆครับ กลายเป็นว่าไอตอนที่เรา ไอตอนที่เราแทนที่เราจะ capture กำไรจากหุ้น ร้อยละแปดสิบที่เราเล่นได้เงี้ยเรากลับคืนไปหมดเลยนะ อันนั้นมันก็ทำให้เราเป๋แล้ว mindset เสียได้นะ ผมก็เลยไม่แนะนำนะครับ เนี่ยแล้วเนี่ยผมอยากจะ point out ให้ดูว่า เวลาเราดูพฤติกรรมการย่อยในลักษณะของ Wyckoff นะครับ เราจะเห็นได้เลยนะว่าหน้าตานะครับ มันไม่เหมือนกับพวก reaccumulation ที่ผมเคยเอามาให้ดูตอนหุ้นไทยเนาะ เราจะเห็นได้นะครับว่าถ้าเราลองมาวิเคราะห์ดูนะ เห็นป่ะ buying climax ถูกไหมครับ ย่อ ดึง ถูกไหมครับ กระแทกหนึ่งครั้งทำกรอบราคาถูกไหมแล้วเราจะเห็นได้นะว่าบางครั้งมันจะไม่ครบ อันเนี้ยครบเห็นไหม ปุ๊บ ยกขึ้น แต่อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้ดูการย่อยเอาล้วนๆ ดูราคาดู volume เอาล้วนๆเนาะ มันจะไม่ชัดเจนเหมือนอันนี้ อันนี้ถ้าเราลองวาดแบ่งเฟสมันจะยังพอวาดได้นะ เดี๋ยวผมว่าปักให้ดู เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น A เนาะ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น A เฟส A ยกขึ้นแล้วกระแทกราคาสองครั้งถูกไหมครับ หลังจากนั้นทำไมต่อ หลังจากนั้นพฤติกรรมเก็บของไม่เก็บของดูตรงนี้ถูกไหม B เขย่าทดสอบแรงขาย shakeout ผมไปเร็วเลยนะ เพราะว่าเราไลฟ์กันมาหลายรอบมากๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นพอราคาพุ่งเคลื่อนที่ขึ้นก็จะเข้าทำไมครับ อ่า เข้า D ตรงบริเวณนี้ แล้วมันก็จะเข้า E ออกโซนนี้ต่อไปเนาะ ตรงแต่ตรงเนี้ย D E มันอยู่ติดๆกันนะผมว่าแล้วมันจะเบียดเบียดกันหน่อยนะอย่างเงี้ย เนี่ย E เป็นขาขึ้นต่อไป เห็นไหม ถามว่าหุ้นเมืองนอกมีแบบ Wyckoff ไหม มี แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราเล่นแล้วมันจะเป็นแบบ Wyckoff เป๊ะๆอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอย่าง พี อาร์ ไอ เอ็ม อย่าง NVIDIA ที่ผมเอามาให้ดูมันก็มีไม่ครบนะครับเนี่ย แล้วจุดที่ผมเข้าลงทุนก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ไม่ใช่จุดใน Wyckoff ซะทีเดียวด้วยซ้ำเนาะ เห็นป่ะ เข้าตรงนี้ แล้วก็ถือหุ้นไปขายทำกำไร เดี๋ยวผมดูกันนะ นักลงทุนท่านไหนมีคำถามสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม จะเน้นย้ำให้นะว่า แต่ละส่วนที่ผมพูดหมายความว่าอะไรนะ เดี๋ยวผมดูกันมีคำถามไหม โอเค ไม่มีเนาะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเหมือนเดิมนะ ผมจะเน้นให้คลิปสั้นแล้วนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่า เวลาเอาไปเล่นหุ้นเมืองนอกเนี่ยมันเล่นยังไงเนาะ ดูยังไงได้บ้างนะ ดังนั้นเนี่ยผมเลยเดี๋ยวจะตัดจบไปประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปเนี่ยประมาณ สิบห้านาทีจะกำลังดีนะ เพราะบางครั้งยาวเกินไปเนี่ยเรียนแล้ว นักลงทุนหลายท่านก็บอกนะว่าเรียนเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวงงนะ เอางั้นเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสองสัปดาห์เนาะ วัน วันศุกร์ ทุกๆวันศุกร์ที่หนึ่งกับวันศุกร์ที่สามของแต่ละเดือนนะซึ่งก็เดี๋ยวเป็นวันศุกร์ที่สามนะครับครั้งหน้านะเดี๋ยวผมจะเอาหุ้นดีๆนะหุ้นที่ผมมีเล่นในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเอามาชี้ให้ดูต่อนะว่าเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยเราวิเคราะห์ยังไงเราดูยังไงได้บ้างเนาะ เพื่อที่จะหาวิธีทำกำไรในตลาดที่มัน นอกเหนือจากตลาดไทย ในปัจจุบันเนาะเพราะว่าตัวแนวโน้มตลาดไทยนะครับมันไม่ค่อยดีเนาะเนี่ยอย่างเดี๋ยวผมก่อนจะก่อนจะไปเดี๋ยวผมกดไปให้ดูนะ เนี่ยเพราะว่าเซ็ตเห็นไหมครับ มันเป็นอย่างนี้อยู่เนาะมันลงแบบลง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 ไม่ได้หมายความว่าจะไม่กลับมาเล่นหุ้นไทยนะครับอันนี้ต้อง ต้องต้องทำความเข้าใจก่อนเนาะเพราะว่าถ้าตลาดมันไม่ดีนะครับเราไม่จำเป็นต้อง ทู่ซีอยู่นะเพราะทู่ยิ่งทู่ซีอยู่นะครับแล้วตลาดมันไม่ดีอ่ะซื้อแล้วโดนทุบซื้อแล้วโดนทุบซื้อแล้วโดนทุบอย่างเงี้ยหลายๆครั้งเข้าอ่ะเนี่ยจริตมันจะเสียเงินทุนมันจะลดแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาไม่ได้อาจจะพอร์ตแตกได้ดังนั้นนะครับเราหนีไปตลาดหุ้นอื่นที่มีแนวโน้มดีกว่าดีกว่าเยอะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ เอา NASDAQ ดีกว่า เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยต่อให้มีการดึงกลับบ้างในช่วงนี้แต่เห็นไหมโอ้โหแนวโน้มตลาดหุ้นบ้านเมืองนอกนี่ ทำไมครับวิ่งหน้าตั้งเลยเนาะเล่นอย่างเงี้ยโอกาสหุ้นที่หุ้นมันจะขึ้นนะยังไงมันก็เยอะกว่าเนาะเมื่อเปรียบเทียบกับมาเล่นตลาดไทยนะครับแต่ยังไงนะผมก็ต้องบอกเลยนะว่ามันจะมีเรื่องปัจจัยภาษีเข้ามา เข้ามา ผนวกด้วยเนาะเพราะว่าการที่เราทำกำไรในตลาดหุ้นเมืองนอกเนี่ยเราจะดึงเงินกลับมาเนี่ยต้องจดบันทึกการ ต้องจดบันทึกรายละเอียดการโอนเงินไปโอนเงินกลับให้ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยตอนสิ้นปี นโยบายทางของสรรพากรเนี่ยยังไม่แน่นอนเนาะแต่ยังไงเนี่ยก็น่าจะต้องมีการรายงานภาษีกับทางสรรพากรนะอันนี้ก็อีกเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับสำหรับ นักลงทุนท่านใดเนาะที่ต้องการจะลงทุนในหุ้นต่างประเทศนอกเหนือจากตลาดหุ้นประเทศไทยเนาะ โอเคถ้าอย่างไงสัปดาห์นี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับเหมือนเดิมเนาะนักลงทุนท่านใดนะครับที่ มีคำถามเนาะผมผมจะแนะนำนะให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับและสำหรับนักลงทุนท่านใดเนาะที่สนใจอยากจะลองศึกษาเปิดใจ ดูทฤษฎี Wyckoff เพิ่มเติมเนี่ยแอดมินของผมเนี่ย ได้มีใส่รายละเอียดของคอร์สเรียนเนี่ยเอาไว้ด้านล่างตัวคลิปวิดีโอนั้นนะครับสามารถไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะแล้วแล้วถ้ามีรายละเอียดตรงไหนอยากจะสอบถามเนี่ยสามารถเอ่อ inbox เข้ามาทาง ตัวเพจ Facebook ของ IBEX Trader ได้เลยนะครับถ้ายังไงสัปดาห์นี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวอีกสองสัปดาห์นะครับวันศุกร์ที่สามเรากลับมาเจอกันใหม่ตอนสองทุ่มสำหรับสัปดาห์นี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ